นับถอยหลังอีก เจ็ด ชั่วโมงครับที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาที่บัลลังก์นั่งอ่านคำวินิจฉัยในคดีการถือหุ้น itv ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาดูกันหน่อยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยโอกาสที่คุณพิธาจะรอดหรือจะร่วง
ค่ะ
โอกาสฝั่งไหนมีมากกว่ากันทีนี้เห็นว่าวันนี้คุณพิธาจะไปที่ศาลด้วยตัวเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะจากการเปิดเผยเนี่ยนะคะยืนยันเลยว่าตัวคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางไปฟังการอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีนี้ด้วยตัวเองเลยเห็นบอกว่าน่าจะถึงประมาณช่วงเวลาเที่ยงสี่สิบห้านาทีวันนี้เดี๋ยวรอจับตากันนะคะที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีการเปิดเผยด้วยว่าก่อนที่จะอ่านคำวินิจฉัยช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะคะโดยจะเป็นการนัดแถลงด้วยวาจาประชุมปรึกษาหารือแล้วก็ลงมติก่อนที่จะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยนะคะกรณีที่คุณพิธาถือหุ้นสื่อส่วนบรรยากาศนะคะเห็นบอกว่ามีมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยรอบอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์อาคาร
ครับ
เอ ซึ่งตรงนี้เป็นที่ตั้งของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะก็ยังคงยึดตามระเบียบสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเป็นพื้นที่ควบคุมนะคะส่วนคนที่จะเข้ารับฟังการอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้เฉพาะเพียงแค่คู่กรณีและบุคคลที่เกี่ยวข้องเท่านั้นส่วนสื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบก็มีการจัดส่วนปฏิบัติงานเอาไว้ด้วยแล้วก็มีรายงานนะคะว่ากองบังคับการตำรวจนครบาลสองมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาดูสถานที่โดยรอบอาคารแล้วก็มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตามสถานการณ์เฝ้าติดตามกรณีมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆด้วยซึ่งการพิจารณาคดีสำคัญที่ผ่านมาก็มีการจัดกำลังดูแลความปลอดภัยส่วนใหญ่ก็ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ทุ่งสองห้องเป็นกำลังหลักร่วมปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติตามปกติเนี่ยนะคะ
เดี๋ยววันนี้รอดูการอ่านคำวินิจฉัยถ่ายทอดสดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนบ่ายสองโมงติดตามกันทางหน้าจอเนชั่นทีวีครับทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวคุณพิธากันหน่อยก่อนที่วันนี้เนี่ยจะมีการอ่านคำวินิจฉัย
อืม ค่ะ
ของศาลรัฐธรรมนูญปรากฏเมื่อวานคุณพิธาไปปรากฏตัวในที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลนะฮะแล้วนี่คือภาพที่โพสต์โดยคุณวันวิภาไม้สนสสของพรรคโพสต์ผ่าน X หรือ Twitter บอกอย่างนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมคุณพิธาเข้าร่วมประชุมสสวันนี้พร้อมกำลังใจล้นหลามเตรียมตัวฟังคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็หมายถึงวันนี้เนี่ยนะครับแจ้งข่าวเพื่อนๆทุกคนว่าพฤหัสนี้พร้อมมากที่จะเข้าไปทำงานในสภาขอให้ทุกคนทำงานให้เต็มที่ลุยนี่ดูความมั่นอกมั่นใจของทางพรรคก้าวไกลที่มั่นใจว่าคุณพิธาจะรอดในคดีนี้ทีนี้การประชุมของสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาประชุมกันทุกวันอังคารอยู่แล้วนะฮะเขาเตรียมก่อนที่จะมีการประชุมสภาในวันพุธและวันพฤหัสแต่ที่พิเศษคือเมื่อวานนี้คุณพิธาไปปรากฏตัวเห็นว่าสสพรรคก้าวไกลหลายคนก็เลยเข้ามาให้กำลังใจคุณพิธาขณะเดียวกันมีรายงานว่าทีมกฎหมายของพรรคมั่นใจ
อืม
ในข้อมูลการต่อสู้นะฮะว่าคุณพิธาจะรอดบ่วงคดีหุ้น itv และจะได้กลับมาเป็นสสเข้าไปทำหน้าที่ในสภา รายงานข่าวเนี่ยบอกอย่างนี้เลยว่าหากผลวินิจฉัยเป็นไปในทางบวกและศาลรัฐธรรมนูญส่งหนังสือแจ้งมายังสภาทันเวลาในช่วงบ่ายวันนี้เลยเห็นว่าคุณพิธาเนี่ยเตรียมอาจจะเดินทางจากศาลรัฐธรรมนูญไปยังสภาทันที
โอ้
เพื่อร่วมประชุมสภา
ค่ะ
ถ้าเกิดผลการวินิจฉัยออกมาในทางบวกเรียกว่าเครื่องฟิตเลยพร้อมเลยแสดงว่าทั้งคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลนี่มั่นใจนะ
อา อืม ค่อนข้างมั่นใจเนาะ
มั่นใจในคดีนี้นะฮะว่าจะรอดบ่วงไปได้
ค่ะ